ที่มันได้ยินแล้วมันรู้สึกไม่ดีจากหลายๆคนมาเหมือนกันนะอืม
แก
คือจริงๆอ่ะในชีวิตคนเราอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องเจอใครหรือพบเจอกับใครบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ใช่ไหมเราว่าเขาแบบ เขาคนนี้จะเป็นคนสุดท้าย หรือไม่ใช่คนสุดท้ายของเราอะไรเงี้ยอืม แต่มันมี
สู้ๆแก
มันมีอยู่คำหนึ่งที่ เราก็รู้สึกแบบไม่โอเค เวลาที่คน
เดี๋ยวแกก็ผ่านมาได้เราเชื่อ
ใช่
เราเป็นกำลังใจให้นะ
อกหักมา น้ำตาพังยาว อีกแล้วเราที่พ่ายแพ้ เชื่อคำหวานคิดว่ารักแท้แต่ ต้องมาเสียใจ ใจง่ายให้ไผเข้ามา คิดว่าสิพังพาได้ ให้เบิดเบิดหัวใจ สุดท้ายได้ความผิดหวัง ดีใจหลายที่อายบอกฮัก อย่าได้ยินอีกครั้ง แต่บอกคนเด้อเพิ่งเจอความผิดหวัง ยังบอกกล้ามีไผ เจ็บหลายใจอ่อนแอ แพ้คนที่เว้าคืออาย น้องเคยผ่านมือชาย ย่านรับบ่ได้อายสิถือ เป็นสิ่งของถูกมองว่าน้องบ่มีค่าทิมไปทิมมาเปลี่ยนมือ มีผัวมาหลายคนจนที่บ้านเขาลือคือผู้หญิงหลายใจ บอกน้องแน่หากแท้มีบ่ หรือต้องรอต่อไป น้องยานอยู่แม่ ยานแผลไหม ยานหัวใจด้านชา จริงสำใด ที่บอกกัน หรือเพียงหลอกฝันแล้วจากลา ซอยน้องแน่ อายจ้า ให้เห็นค่าผู้หญิงหลายมือ เป็นสิ่งของถูกมองว่าน้องบ่มีค่าทิมไปทิมมาเปลี่ยนมือ มีผัวมาหลายคนจนไทบ้านเขาลือ คือผู้หญิงหลายใจ บอกน้องแน่ หักแท้มีบ่ หรือต้องรอต่อไป น้องยานอยู่เด้ ยานแผลไหม ยานหัวใจด้านชา จริงสำใด ที่บอกกัน หรือเพียงหลอกฝันแล้วจากลา ซอยน้องแน่ อายจ้า ให้เห็นค่าผู้หญิงหลายมือ ซอยน้องแน่ อายจ้า โปรดเมตตา ผู้หญิงหลายมือ